สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นหัวข้อนะวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบ นะกำหนดให้ x มีค่าในช่วงปิด 0 ถึง 2 พาย ให้หาค่าสูงสุดค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน นะมีฟังก์ชันทั้งหมด 5 สูตรนะ2บวก sin x 1ส่วน5บวก3 cos x sin x บวก cos x 1บวก cos x หารด้วย2บวก sin x แล้วก็ sin x หารด้วย2บวก cos x 5 ฟังก์ชันนี้นะมีแนวทางในการหาค่าสูงสุดต่ำสุดอย่างไรบ้างเนี่ย นะเรามาดูกัน นะตัวอย่างที่1นะใช้เหตุผลตรีโกณมิติตรงไปตรงมานะ2บวก sin x x ในช่วงปิด0ถึง2พายค่าสูงสุดคืออะไรค่าต่ำสุดคืออะไรเนี่ย เหตุผลตรีโกณมิติก็ sin x มีค่าระหว่างลบ1กับ1 2บวกตลอดนะก็มีค่าระหว่าง1กับ3นะ มี x นะ เท่ากับ3พายส่วน2นะที่ทำให้2บวก sin x มีค่าเป็น1เพราะ1ก็เป็นค่าต่ำสุดนะ มี x เท่ากับพายส่วน2นะ ทำให้2บวก sin x มีค่าเป็น3มันค่า3ก็เป็นค่าสูงสุด อันนี้ก็เป็นเหตุผลตรีโกณมิติตรงไปตรงมานะสำหรับฟังก์ชันนี้ ตัวอย่างที่ 2 ให้หาค่าสูงสุดค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน1ส่วน5บวก3 cos x x ในช่วงปิด0ถึง2พาย ก็ใช้เหตุผลตรีโกณมิติก่อนนะ cos x มีค่าระหว่างลบ1กับ1 3คูณตลอด 5บวกตลอด นะกับเศษเป็นส่วนอสมการกลับข้าง นะเพราะฟังก์ชันนี้เนี่ยมีค่าต่ำสุดเป็น1ส่วน8เกิดเมื่อ นะ x มีค่าเป็น0หรือ2พาย นะมีค่าสูงสุดเท่ากับ1ส่วน2นะเกิดตอนที่ x มีค่าเท่ากับพาย นะ cos พายเป็นลบ1ข้างล่างก็เหลือ2นะ อันนี้ก็ยืนยันนะตรวจสอบคำตอบโดยการเขียนกราฟให้ดู นะสองข้อแรกก็ยังเป็นคำถามที่ง่ายอยู่นะใช้เหตุผลตรีโกณมิติตรงไปตรงมาอยู่ นะ ข้อ3นะให้หาค่าสูงสุดต่ำสุดของ sin x บวก cos x x ในช่วงปิด0ถึง2พายนะ sin x บวก cos x เขียนเป็นนะ root 2อันนี้1ส่วน root 2ก็เท่าเดิมนะอันนี้1 root 2คูณตัวนี้ก็เหลือ1นะ1ส่วน root 2คือ sin พายส่วน4 1ส่วน root 2คือ cos พายส่วน4อันนี้ก็เป็น sin ผลบวกนะ sin มีค่าระหว่างลบ1กับ1 root 2คูณตลอดนะเพราะฉะนั้นนะ root 2คูณ sin x บวกพายส่วน4มีค่าต่ำสุดเท่ากับลบ root 2เกิดตอนที่นะ x เท่ากับ5พายส่วน4นะแล้วก็มีค่าเป็น root 2นะเกิดตอนที่ x เท่ากับพายส่วน4เพราะค่าต่ำสุดคือลบ root 2นะค่าสูงสุดก็คือ บวก root 2นะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันขนาดนี้นะก็สรุปได้ว่า sin x บวก cos x นะมีค่าต่ำสุด ลบ root 2ตอนที่ x เป็น5พายส่วน4มีค่าสูงสุดเท่ากับ บวก root 2นะตอนที่ x มีค่าเป็นพายส่วน4ต่อไปเราก็ใช้แนวคิดแบบนี้เนี่ยนะ ตั้งเป็นทฤษฎีบทที่1เลยนะดูการจัดรูปพีชคณิตกัน a cos x บวก b sin x นะ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2คูณบนล่างได้ a ตัวเดิมเห็นไหมอันนี้ก็ได้ b ตัวเดิม ให้ sin alpha คือ a ส่วน square root a กำลัง2บวก b กำลัง2 cos alpha ก็เป็น b ส่วน square root a กำลัง2บวก b กำลัง2แทนคือ sin ส่วน cos เนี่ยเลือกมุม alpha แบบนี้ อันนี้ก็เป็น sin ผลบวกเห็นไหม sin มีค่าระหว่างลบ1กับ1นะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้เนี่ยนะ มีค่า ต่ำสุดเท่ากับลบ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2เกิดตอนที่ sin alpha บวก x มีค่าเป็นลบ1นะแล้วเราก็ไปแก้สมการหาค่า x กันทีหลังนะอันนี้ก็เอาเป็นสูตรไว้อย่างนี้กัน ส่วนค่าสูงสุดเนี่ยมีค่าเป็นบวก square root a กำลัง2บวก b กำลัง2เนี่ยเกิดตอนที่ sin alpha บวก x มีค่าเป็น1ตัวอย่างที่4นะอันนี้ก็เริ่มยากขึ้นกว่า3ข้อแรกแล้วนะ ให้หาค่าสูงสุดต่ำสุดของนะอันนี้บางทีเขาก็เรียกว่าเศษส่วนของฟังก์ชันตรีโกณนะหรือฟังก์ชันตรรกยะของ พหุนามในเทอมของ sin cos เนี่ย1ส่วน cos x หารด้วย2บวก sin x มีค่าสูงสุดเท่าไหร่มีค่าต่ำสุดเท่าไหร่นะ x อยู่ในช่วงปิด0ถึง2พาย 1บวก cos x นะ มากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอนะ2บวก sin x เป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็เลยมากกว่าหรือเท่ากับ0นะเป็น0เกิดตอนไหนเกิดตอนที่ cos x มีค่าเป็นลบ1ก็ตอนที่ x คือ pi นะเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเราได้ค่าต่ำสุดแล้วนะ ต่อไปให้ z เท่ากับ tan x ส่วน2นะ สำหรับนักเรียนม.ปลายที่เรียนตรีโกณเอกลักษณ์ตรีโกณต่างๆแล้วเนี่ยนะ จะรู้ว่า tan 2x เท่ากับ2 tan x หารด้วย1ลบ tan กำลัง 2x sin 2x เท่ากับ2 tan x หารด้วย1บวก tan กำลัง 2x cos 2x เนี่ยก็1ลบ tan กำลัง2หารด้วย1บวก tan กำลัง2อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณที่นำมาอ้างใช้เนี่ย1บวก cos แทนสูตรของ cos x แล้วเห็นไหม sin ก็แทนสูตรนี่นะเพราะจากเดิมนะฟังก์ชันตรีโกณ จัดรูปพีชคณิตออกมาเป็นนะ ฟังก์ชันนะ ตรรกยะของพหุนามแล้วนะอันนี้เขาเรียกฟังก์ชันตรรกยะแล้ว นะเป็นเศษส่วนของพหุนาม จัดรูปเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะ พจน์นี้นะก็เลยน้อยกว่า1ส่วนอันนี้ก็เน้นนะว่าน้อยกว่า1ส่วน0บวก3ส่วน4ก็คือ4ส่วน3นะเพราะ1บวก cos x หารด้วย2 sin x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ4ส่วน3ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะหา x ที่ทำให้นะพจน์นี้ออกมามีค่าเป็น4ส่วน3กัน1บวก cos x หารด้วย2 sin x เท่ากับ4ส่วน3เกิดตอนที่นะ z เท่ากับลบ1ส่วน2แต่ z คือ tan x ส่วน2นะ x ส่วน2ก็เป็น arc tan ลบ1ส่วน2ได้ค่า x ละนะ หรือนะเราจะมาหา sin cos โดยตรงก็ได้นะ1บวก cos x หารด้วย2บวก sin x เท่ากับ4ส่วน3เกิดตอนที่ z เท่ากับลบ1ส่วน2เราก็เอา z ตัวนี้มาแทนค่าในสูตรของ cos ได้ cos x มีค่าเป็น3ส่วน5นะนำ z ตัวนี้มาแทนในสูตร sin x sin x ก็มีค่าลบ4ส่วน5เนี่ย แล้วก็ x มีค่าเป็นนะ2พายลบ arc cos 3ส่วน5เพราะฟังก์ชันนี้มีค่ามากสุดเนี่ย4ส่วน3เกิดตอนที่ x มีค่าเป็น2พายลบ arc cos 3ส่วน5ก็แปลว่าเราได้หาค่าสูงสุดต่ำสุดได้ครบแล้วนะ ค่าต่ำสุดหาได้โดยง่ายก็คือมีค่าเป็น0เนี่ย นะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะฟังก์ชันนี้นะมีค่าต่ำสุดเป็น0เกิดตอนที่ x มีค่าเป็นพาย มีค่าสูงสุดนะเท่ากับ4ส่วน3เกิดตอนที่นะ x เท่ากับ2พายลบ arc cos 3ส่วน5 นะแล้วก็เปลี่ยนจากฟังก์ชันตรีโกณนะไปหาค่าสูงสุดต่ำสุดในเทอมของนะฟังก์ชันตรรกยะนะเศษส่วนของพหุนามในเทอมของ z นะแล้วก็ย้อนกลับมาสรุปว่า ฟังก์ชันนี้ต่ำสุด 0 สูงสุด4ส่วน3ตัวอย่างที่5นะให้หาค่าสูงสุดต่ำสุดของ sin x หารด้วย2บวก cos x นะ อย่างโจทย์ข้อ 4 เมื่อกี้เนี่ยนะ1บวก cos x เราเลยเห็นชัดเจนว่ามันมากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่ตัวเนี้ยนะข้างล่าง2บวก cos x เป็นบวกเสมอ sin x เป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้นะ ฟังก์ชัน f(x) กำหนดสูตรแล้วแทนค่า z เท่ากับ tan x ส่วน 2 ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะ แทนค่า sin x ด้วย 2z หารด้วย1บวก z กำลัง 2 แทนค่า cos x ด้วยนะ1ลบ z กำลัง 2 หารด้วย1บวก z กำลัง 2 จากเดิมเศษส่วนฟังก์ชันตรีโกณนะ กลายเป็นเศษส่วนของนะพหุนามนะ หรือพหุนามในเทอมของตัวแปร z อันนี้ก็เรียกฟังก์ชันตรรกยะในเทอมของตัวแปร z ก็เศษส่วนพหุนามนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะหาค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชันตรีโกณเราก็มาหาค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชันตรรกยะตัวนี้แทนกัน การหาค่าสูงสุดนะ 2z หารด้วย3บวก z กำลัง2นะสนใจค่าทางด้านบวก นะค่าสูงสุดมีค่าเป็นบวกนะ ก็ตัวนี้มากกว่าเท่ากับ0เดี๋ยวหาค่า k กัน3บวก z กำลัง2เป็นเลขบวกนะคูณตลอดอสมการเหมือนเดิม นะจัดรูปพิชคณิตนะย้ายค่ามาด้านนี้หมดเลยนะ มองโครงสร้างขณะนี้นะเป็น พหุนามดีกรี2นะ quadratic function ก็มองเป็น az กำลัง2 a คือลบ k นะบวก bz b คือ2บวก c c คือลบ 3k นะ เนื่องจากพหุนามตัวนี้เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ก็แปลว่า ไม่มีรากเป็นจำนวนจริงนะหรือรากซ้ำ นะก็เกิดตอนที่ค่า discriminant b กำลัง2ลบ 4ac น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะแทนค่า a b c นะในเทอมของตัว k แล้วนะ ได้ว่านะ1ส่วน3น้อยกว่าหรือเท่ากับ k กำลัง2 k เป็นเลขบวกนะเพราะฉะนั้น k ก็เลยมากกว่าหรือเท่ากับ1ส่วนรูท3นะขณะนี้เราก็เลยได้ว่าค่ามากสุดคือ1ส่วนรูท3นะ เดี๋ยวค่อยยืนยันกันว่าเกิดตอนที่ z มีค่าเท่าไหร่นะ อีกด้านหนึ่งนะสนใจค่าทางด้านลบนะ k เป็นค่าน้อยสุด ทำนองเดียวกันนะจัดรูปพีชคณิตแบบเมื่อกี้เนี่ย k ก็ออกมาเป็นลบ1ส่วนรูท3นะ เพราะฉะนั้น 2z นะหารด้วย3บวก z กำลัง2มีค่าระหว่างลบ1ส่วนรูท3กับบวก1ส่วนรูท3การหาค่าสูงสุดต่ำสุดของ 2z หารด้วย3บวก z กำลัง2นะถ้ามีความรู้เรื่องอนุพันธ์ก็นำอนุพันธ์มาช่วยได้นะ ให้ gz เท่ากับ 2z หารด้วย3บวก z กำลัง2อนุพันธ์นะ อนุพันธ์ผลหารก็ตัวล่างกำลัง2นะตัวล่างอยู่กับที่อนุพันธ์ตัวบนก็ได้2ลบด้วย ตัวบนอยู่กับที่อนุพันธ์ตัวล่างนะ จัดรูปแล้วนะแยก factor นะ ถ้า z น้อยกว่าลบรูท3 dg by dz น้อยกว่า0ก็เป็นฟังก์ชันลด นะ ถ้า z อยู่ระหว่างลบรูท3กับบวกรูท3 dg by dz มีค่าเป็นบวก นะดูจากพจน์นี้นะ เพราะในช่วงนี้นะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม พอข้ามช่วงมานะ z มากรูท3 dg by dz น้อยกว่า0อีกแล้วก็เป็นฟังก์ชันลดนะ ด้วยเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยก็จะได้ว่าเนี่ยค่าต่ำสุดนะของฟังก์ชัน gz คือลบ1ส่วนรูท3เกิดตอนที่ z มีค่าเป็นลบรูท3ค่ามากสุดของนะ gz เท่ากับ1ส่วนรูท3เกิดตอนที่ z มีค่าเป็น รูท3นะตอนนี้เราก็ได้ค่าสูงสุด ต่ำสุดและนะจะใช้ discriminant ของนักเรียนม.ต้น หรือถ้ามีความรู้อนุพันธ์ก็นำอนุพันธ์มาช่วยได้ นะ เราเปลี่ยนจากฟังก์ชันตรีโกณนะมาเป็นเศษส่วนของฟังก์ชันในเทอมของตัวแปร z แล้วก็หาค่าสูงสุดต่ำสุดได้นะอันนี้ก็กราฟของ y เท่ากับ 2z หารด้วย3บวก z กำลัง2ค่าสูงสุดเกิดตอนไหนเกิดตอนที่ z มีค่าเป็นบวกรูท3ค่าต่ำสุดเกิดตอนไหนเกิดตอนที่ z มีค่าเป็นลบรูท3นะเปลี่ยนจากฟังก์ชันตรีโกณนะมาเป็นเศษส่วนของพหุนาม นะหรือจะย้อนกลับมาที่ฟังก์ชันตรีโกณนี้ก็ได้นะฟังก์ชันนี้ มีค่านะต่ำสุด ลบ1ส่วนรูท3เกิดตอนที่ x คือ4พายส่วน3มีค่าสูงสุดนะบวก1ส่วนรูท3เกิดตอนที่ x มีค่าเป็น2พายส่วน3นะนั่นคือ เปลี่ยนจากฟังก์ชันตรีโกณนะไปเป็นฟังก์ชันตรรกยะหรือเศษส่วนพหุนามในเทอมของตัวแปร z นะแล้วก็หาค่าสูงสุดต่ำสุดกันนะ ในคลิปนี้เนี่ยนะวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ก็เลือกเอานะ คำถามบางคำถามก็ใช้ความรู้ตรีโกณตรงไปตรงมา บางคำถามก็เปลี่ยนเป็น ตัวแปร z ก็ช่วยในการหาคำตอบได้ดีขึ้น นะสนใจสาระน่ารู้แนวนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ